ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการยืนยันเงานักเตะแพ็คใหม่นะครับสำหรับแพ็คที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับก็คือแพ็คของ Player of the Week การ์ดสีเขียวนะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้าง มีเงาเป็นรูปแบบไหนกันบ้าง มีใครกันบ้างก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงการยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับที่ข้อมูลนะครับมีการหลุดออกมานะครับก็คือเป็นเงานักเตะของ Player of the Week นะครับทุกคนก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเงานักเตะนะครับที่ตัวเกมหรือทางฝั่งของโคนามินะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลมานะครับก็คือมีทั้งหมด 3 เงา 3 ท่าทาง 3 ท่าดีใจเลยด้วยกันนะครับ เมื่อผมหาข้อมูลก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ เงาแรกคือเงาของโรดิโกจากเรอัลมาดริดครับทุกคน และเงาที่ 2 คือเงาของเซอร์จิโอ รามอสจากเซบียานะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหลุยส์ดิอาซจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะนำทัพโดย 3 คนนี้นะครับ แล้วก็อีก 8 คนที่เหลือนะครับ ต้องไปรอลุ้นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่จะมาพร้อมกับ 3 คนนี้นะครับ ก็ทุกคนเล็งใครไว้บ้างนะครับ หรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมอัพเลเวลทุกคน EXP Training Program นะครับเงิน GP ทุกคนแล้วก็การแจกทองฟรีนะครับรวมไปถึงไอเทม change เดียวการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนะครับ วันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเลยก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนมาทำการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้9โมงเช้ามาทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.